แม่เสียชีวิตในวันที่โลกของฉันเหมือนพังทลายลงมาทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีเทาไปหมดบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกลิ่นอาหารเช้าที่หอมกรุ่นกลายเป็นบ้านว่างเปล่า และเงียบงันทุกสิ่งที่เคยดูเหมือนมั่นคงและคุ้นเคยกลับไม่เหลือร่องรอยของความปลอดภัยความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจฉันเหมือนลูกคลื่นซัดใส่ฝั่งไม่หยุดฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดของแม่ก้มหน้าจ้องพื้นมือของฉันสั่นและเปียกชื้นจากน้ำตาที่ไม่อาจหยุดได้ ฉันยังจำกลิ่นของแม่ได้ชัดเจนกลิ่นสบู่กลิ่นดอกไม้ที่เธอชอบใช้ทุกเช้ากลิ่นยาสีฟันที่ฉันเคยมองข้ามแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความคิดถึงกลิ่นเหล่านั้นเหมือนพลังงานที่ทำให้ความทรงจำทั้งหมดพุ่งเข้ามาในหัวฉันทันทีฉันนึกถึงตอนที่แม่ตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารให้พวกเราเธอมักจะยิ้มและพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงอบอุ่นกินข้าวให้หมดนะลูกเดี๋ยวหนาวและฉันจะยิ้มตอบพร้อมกับคิดในใจว่าแม่เป็นคนที่แข็งแรงและไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วและความรู้สึกสูญเสียมันช่างหนักอึ้งเกินกว่าที่คำพูดใดๆจะอธิบายได้ฉันจำได้ว่าเมื่อฉันเห็นแม่ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลมือของฉันเกาะมือเธอไว้แน่นเธอพยายามยิ้มแต่สายตานั้นบอกความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดที่ฉันไม่สามารถทำอะไรให้หายได้ฉันอยากให้เวลาหยุดแต่โลกไม่เคยหยุดหมุนและฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าแม่จากไปแล้วจริงๆหลังจากงานศพจบลงบ้านกลับเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กๆทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนทำให้ฉันรู้สึกถึงการสูญเสียที่ลึกลงไปอีกพี่ชายของฉันเข้ามาในห้องเขาหยิบผ้าห่มเก่าๆ3ผืนที่แม่เคยใช้ขึ้นมาดูเขามองผ้าห่มด้วยสายตาเย็นชาและพูดด้วยน้ำเสียงที่ฉันแทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันของเก่าแบบนี้ใครจะเอาไปทำไมพูดจบเขาก็ยักไหล่และเดินออกไปฉันนั่งมองผ้าห่มเหล่านั้นด้วยความรู้สึกเจ็บปวดผ้าห่มที่แม่เคยกอดฉันในคืนที่ฉันหนาวผ้าห่มที่ฉันนอนหลับพร้อมความอบอุ่นของแม่มันกลายเป็นเพียงผืนผ้าเก่าที่พี่ชายเห็นว่าไร้ค่า ฉันไม่สามารถปล่อยให้สิ่งของที่เต็มไปด้วยความทรงจำเหล่านั้นถูกมองข้ามและทิ้งไปฉันจึงตัดสินใจเก็บผ้าห่มทั้ง3ผืนกลับมาที่ห้องของตัวเองวางมันไว้บนเตียงอย่างระมัดระวังมือของฉันลูบเนื้อผ้าที่บางและอ่อนโยนทุกรอยตะเข็บและรอยขาดเล็กๆทำให้ฉันนึกถึงมือของแม่มือที่เคยเย็บซ่อมผ้าห่มให้ฉันด้วยความรักและความอดทนฉันนั่งลงบนเตียงกอดผ้าห่มแน่นๆเหมือนกอดแม่เอาไว้ตอนแรกฉันเพียงแค่นั่งมองผ้าห่มเฝ้าสังเกตทุกรอยตำหนิและทุกลวดลายที่คุ้นเคยแต่เมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ฉันเห็นภาพแม่ยิ้มอยู่ในครัวภาพแม่อุ้มฉันตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเล็กภาพแม่ตัดผมให้ฉันในวันหยุดและภาพแม่ที่พยายามทำให้ทุกอย่างรอบตัวฉันสมบูรณ์แบบแม้แต่ในวันที่เหนื่อยล้าและป่วยไข้ ฉันค่อยๆเปิดผ้าห่มผืนหนึ่งออกช้าๆและพบว่ามีสิ่งซ่อนอยู่ภายในผืนผ้านั้นไม่ใช่เพียงผ้าห่มเก่าๆแต่เต็มไปด้วยโน้ตเล็กๆที่แม่เขียนไว้ฉันค่อยๆดึงโน้ตออกมาและอ่านอย่างระมัดระวังทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยแม้แม่จะจากไปแล้วแต่ข้อความเหล่านั้นเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆพูดกับฉันอยู่ทุกครั้งที่ฉันต้องการกำลังใจโน้ตแต่ละแผ่นเต็มไป ด้วยคำสอนและคำปลอบใจที่แม่เคยให้ฉันตลอดชีวิต ไม่ใช่เพียงโน้ตเท่านั้นผ้าห่มอีกผืนซ่อนภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวเอาไว้ภาพเราหัวเราะด้วยกันภาพแม่อุ้มฉันภาพพ่อแม่ยิ้มให้กันแม้ว่าภาพเหล่านั้นจะซีดและเก่าแต่ความรักที่แม่ทิ้งไว้ในผืนผ้านั้นยังชัดเจนอยู่เสมอฉันก้มลงมองภาพเหล่านั้นน้ำตาไหลลงไม่หยุดฉันร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ร้องไห้เพราะรู้ว่าพี่ชายไม่เห็นค่าของความทรงจำเหล่านี้และร้องไห้เพราะรู้ว่าผ้าห่มสามผืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของเก่าๆแต่เป็นสมบัติที่เต็มไปด้วยหัวใจของแม่ ฉันเริ่มจำเหตุการณ์ต่างๆที่แม่เคยอยู่กับฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่มักจะตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารให้ฉันและพี่ชายแม่คอยดูแลทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งเรื่องการบ้านเรื่องสุขภาพและเรื่องความฝันของฉันแม่เป็นคนที่เข้มแข็งแต่ก็อบอุ่นจนใครๆก็อยากอยู่ใกล้แม้ในวันที่ฉันทำผิดพลาดแม่ก็ไม่เคยดุด่าเพียงแต่ค่อยๆสอนให้ฉันเข้าใจสิ่งที่ผิดพลาดและวิธีปรับปรุงตอนที่ฉันนั่งกอดผ้าห่มทั้งสามผืนฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แม่ทิ้งไว้ให้มันไม่ใช่เพียงความอบอุ่นทางกายแต่เป็นความอบอุ่นของหัวใจความรักที่ไม่มีวันจางมันทำให้ฉันเข้าใจว่าผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้มีค่ามากกว่าสิ่งของใดๆในโลกพี่ชายอาจไม่เห็นค่าแต่สำหรับฉันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แม่ฝากเอาไว้เป็นสายใยที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้สูญเสียแม่ไปทั้งหมดฉันเริ่มเก็บผ้าห่มเหล่านี้ไว้ใกล้ตัวทุกวันกอดมันในเวลาที่หนาวหรือเวลาที่รู้สึกเหงาและอ่อนล้าผ้าห่มเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่เตือนฉันว่าความรักของแม่ยังคงอยู่แม้แม่จะจากไปแล้วก็ตามฉันเริ่มเล่าเรื่องราวของผ้าห่มให้เพื่อนฟังให้พวกเขาเข้าใจว่าความทรงจำและความรักบางอย่างไม่สามารถถูกตัดสินด้วยมูลค่าทางวัตถุความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ค่อยๆทุเลาลงเมื่อฉันเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ให้การร้องไห้และการกอดผ้าห่มไม่ได้ทำให้ฉันอ่อนแอแต่กลับทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นการรับรู้ความรักและความทรงจำที่แม่มอบให้ทำให้ฉันเข้าใจว่าชีวิตยังมีสิ่งสำคัญอีกมากมายที่ต้องรักษาไว้ ฉันเริ่มจดบันทึกความทรงจำเหล่านั้นลงในสมุดเล็กๆเพื่อให้ลูกๆของฉันในอนาคตได้รู้จักแม่และได้รู้จักคุณค่าของความรักที่ไม่มีวันสูญหายทุกครั้งที่ฉันมองผ้าห่มผิวเนื้อผ้าที่บางและเก่าอาจไม่สวยงามแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำผ้าห่มไม่ใช่แค่ผืนผ้าที่ห่มร่างกายแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นและความรักของแม่ที่อยู่ในทุกซอกมุมของบ้านผ้าห่มทั้งสามผืนทำให้ฉันเรียนรู้ว่าความรักแท้จริงไม่มีวันจางไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาความยากลำบากหรือความเข้าใจผิดของใครก็ตามฉันนั่งอยู่บนเตียงกอดผ้าห่มและนึกถึงแม่อีกครั้งความคิดถึงนั้นยังคงล้นทะลักเข้ามาแต่ไม่ใช่ความคิดถึงที่ทำให้ฉันเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวมันเป็นความคิดถึงที่ผสมผสานกับความอบอุ่นความปลอดภัยและความรักที่แม่ฝากเอาไว้ให้ฉันผ้าห่มเก่าๆสามผืนกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่กับฉันแม้ว่าแม่จะไม่อยู่ตรงหน้าฉันเริ่มเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนและคนใกล้ชิดฟังเรื่องราวของผ้าห่มเก่าๆสามผืนที่พี่ชายมองข้ามแต่กลับเป็นสมบัติทางใจของฉันความทรงจำเหล่านี้สอนฉันให้รู้จักคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักและสอนให้ฉันเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเก่าและไร้ค่าในสายตาคนอื่นอาจเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตเรา ฉันไม่เพียงแต่เก็บผ้าห่มไว้เพียงเพื่อความทรงจำแต่ยังเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันเดินต่อไปในชีวิตความรักและความอบอุ่นที่แม่มอบให้ฉันเป็นพลังที่ทำให้ฉันสามารถเผชิญกับทุกอุปสรรคและทุกความยากลำบากผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันสูญหายเป็นบทเรียนชีวิตที่แม่มอบให้ฉันโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆทุกคืนก่อนนอนฉันกอดผ้าห่มแน่นๆและนึกถึงแม่ฉันพูดคุยกับผ้าห่มเหมือนพูดกับแม่จริงๆเล่าเรื่องราวในแต่ละวันเล่าความสุขความเศร้าและความสำเร็จของฉันให้แม่ฟังผ้าห่มเก่าๆ3ผืนนี้ไม่เพียงแต่ให้ความอบอุ่นทางกายแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ๆและคอยปกป้องฉันเสมอฉันเริ่มสังเกตว่าผ้าห่มแต่ละผืนมีเรื่องราวที่แตกต่างกันผืนแรกเป็นผ้าห่มที่ฉันเคยใช้ตั้งแต่เด็กแม่ซ่อมมันหลายครั้งจนรอยขาดเล็กๆเต็มไปหมดผืนนี้เต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กและความอบอุ่นจากแม่ผืนที่สองเป็นผ้าห่มที่แม่ใช้เองทุกครั้งที่ฉันกอดผืนนี้ฉันรู้สึกถึงมือของแม่ที่เคยลูบหัวฉันและความรักที่แม่มอบให้โดยไม่ต้องพูดอะไรผืนที่สามเป็นผ้าห่มที่ซ่อนโน้ตและรูปถ่ายเก่าๆไว้เป็นเหมือนสมบัติที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันค้นพบเองฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่านโน้ตเหล่านั้นและดูรูปถ่ายฉันหัวเราะไปบ้างร้องไห้ไปบ้างแต่ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงแม่ความเศร้าไม่ใช่สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกแต่เป็นความอบอุ่นและความสบายใจที่เกิดจากการได้กลับไปสัมผัสความทรงจำเหล่านั้น หลังจากงานศพของแม่จบลงความเงียบที่เกิดขึ้นในบ้านทำให้ฉันรู้สึกถึงช่องว่างที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คำพูดจะบรรยายได้พี่ชายของฉันก้าวเข้ามาในห้องด้วยท่าทีที่เย็นชาเขาหยิบผ้าห่มเก่าๆ3ผืนขึ้นมาดูผืนหนึ่งสีซีดลายดอกไม้ที่แม่ชอบผืนหนึ่งมีรอยขาดที่เย็บไว้เรียบร้อยและอีกผืนหนึ่งดูเก่าและหมองคล้ำเหมือนถูกใช้มาหลายสิบปีเขามองมันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นสายตาที่เย็นชาเต็มไปด้วยความไม่สนใจและดูถูกของเก่าแบบนี้ใครจะเอาไปทำไมเสียงเขาออกมาแข็งกร้าวเหมือนตัดความทรงจำของฉันให้ขาดสะบั้นเขายักไหล่และเดินออกไปโดยไม่แม้แต่จะมองฉันฉันนั่งตัวแข็งกับความรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถอธิบายได้มันไม่ใช่แค่ความเศร้าเรื่องแม่ที่จากไปแต่เป็นความเจ็บปวดที่เกิดจากการเห็นคนในครอบครัวมองข้ามสิ่งที่มีค่าในสายตาฉัน ฉันนั่งมองผ้าห่มทั้งสามผืนอยู่บนโซฟามือของฉันสั่นเพราะไม่อยากปล่อยให้ผืนผ้าเหล่านั้นถูกมองว่าไร้ค่าผ้าห่มเหล่านี้ไม่ใช่เพียงผืนผ้าเก่าๆแต่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรักของแม่ผืนหนึ่งเป็นผ้าห่มที่ฉันเคยนอนตั้งแต่เด็กผืนหนึ่งเป็นของแม่ที่ฉันเห็นเธอกอดมันก่อนนอนและผืนสุดท้ายซ่อนเรื่องราวบางอย่างที่ฉันไม่รู้ว่ามีอยู่จนกว่าจะได้เปิดมันความแตกต่างระหว่างฉันกับพี่ชายชัดเจนเกินกว่าที่จะมองข้ามได้พี่ชายมองทุกอย่างด้วยสายตาที่เน้นมูลค่าและประโยชน์ใช้สอยเขามองผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้เหมือนเป็นขยะที่ไม่ควรเก็บไว้ในขณะที่ฉันมองเห็นความทรงจำความรักและเรื่องราวที่แม่ทิ้งไว้ให้เรามันเหมือนสายใยที่แม่ใช้ผูกหัวใจเราเข้าด้วยกันแต่พี่ชายไม่เคยเข้าใจ ฉันตัดสินใจเก็บผ้าห่มทั้งสามผืนกลับมาที่ห้องของตัวเองวางมันอย่างระมัดระวังบนเตียงและนั่งลงอย่างช้าๆมือของฉันลูบผ้าที่บางและอ่อนโยนทุกรอยตะเข็บและรอยซ่อมเล็กๆทำให้ฉันนึกถึงแม่มือที่เคยเย็บผ้าห่มเหล่านี้ด้วยความรักและความอดทนฉันนั่งกอดผ้าห่มแน่นๆเหมือนกอดแม่เอาไว้ หลายวันต่อมาฉันเริ่มสังเกตความแตกต่างในการรับมือกับความเศร้าพี่ชายของฉันดูเหมือนจะพยายามปิดบังความรู้สึกเขาไม่ร้องไห้ไม่พูดถึงแม่และทำตัวเหมือนทุกอย่างปกติแต่ฉันรู้ว่าภายในเขาก็เจ็บปวดแต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธความเศร้านั้นด้วยการเพิกเฉยต่อความทรงจำและสิ่งของที่แม่ทิ้งไว้ในขณะที่ฉันนั่งกับผ้าห่มและความทรงจำฉันเริ่มย้อนกลับไปถึงอดีตของเราฉันจำได้ว่าแม่มักจะกอดฉันเวลาอากาศหนาวแต่พี่ชายกลับบ่นว่าผ้าห่มมันหนาเกินไปหรือร้อนเกินไปฉันจำได้ว่าฉันเคยถามแม่ว่าแม่ทำไมพี่ชายไม่ชอบผ้าห่มนี้แม่ยิ้มและตอบว่าทุกคนมีวิธีรักและเข้าใจต่างกันลูกบางคนเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆบางคนไม่เห็นแต่สิ่งที่สำคัญคือใจของเราเข้าใจความคิดถึงแม่และความแตกต่างของพี่ชายทำให้ฉันเริ่มเข้าใจสิ่งที่แม่เคยสอน ฉันเริ่มอ่านผ้าห่มผืนหนึ่งอย่างละเอียดและพบว่าแม่ซ่อนโน้ตและข้อความเล็กๆเอาไว้ข้อความเหล่านั้นเต็มไปด้วยคำสอนและความรักของแม่ทำให้ฉันเข้าใจว่าผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้มีคุณค่ามากกว่าที่สายตาใครบางคนจะเห็นพี่ชายอาจไม่สนใจแต่สำหรับฉันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อหัวใจฉันกับแม่ ฉันเริ่มเข้าใจว่าพี่ชายแสดงออกด้วยความเย็นชาเพราะเขากลัวการสูญเสียเขาเลือกที่จะปฏิเสธความทรงจำและสิ่งของที่แม่ทิ้งไว้เพื่อไม่ต้องเจ็บปวดเกินไปแต่สำหรับฉันการเก็บผ้าห่มและดูแลความทรงจำเหล่านี้คือวิธีที่ฉันรักษาหัวใจและก้าวต่อไปในชีวิตฉันเริ่มจัดผ้าห่มทั้งสามผืนใหม่ทำความสะอาดและพับมันอย่างระมัดระวังมือของฉันสัมผัสรอยเย็บและลายผ้าที่แม่เคยดูแลอย่างพิถีพิถันทุกครั้งที่ฉันกอดผ้าห่มฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นความรักและความอดทนของแม่ผ้าห่มไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แม่มอบให้และเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเข้าใจถึงคุณค่าของความทรงจำเมื่อฉันนั่งอ่านโน้ตและดูรูปถ่ายเก่าๆที่แม่ซ่อนอยู่ฉันหัวเราะและร้องไห้ไปพร้อมๆกันฉันนึกถึงวันที่เราเล่นด้วยกันในสวนหลังบ้านวันที่แม่สอนทำอาหารและเล่าเรื่องราวสมัยเด็กของเธอทุกความทรงจำเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นแต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แม่จากไปแล้วฉันเริ่มจดบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ลงในสมุดเล็กๆเพื่อเก็บไว้ให้ลูกๆของฉันในอนาคตได้รู้จักแม่และได้เห็นคุณค่าของความรักและความทรงจำที่แม่ฝากไว้ผ้าห่มเก่าๆทั้งสามผืนกลายเป็นเหมือนสมบัติที่ไม่มีราคาในโลกเพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวความรักและบทเรียนชีวิตบางครั้งพี่ชายเข้ามาในห้องและเห็นฉันนั่งกับผ้าห่มเขาอาจมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจแต่ฉันไม่สนใจฉันรู้ว่าผ้าห่มเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของแต่เป็นสายใยที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันผ้าห่มเหล่านี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักและความทรงจำมีคุณค่ามากกว่าสิ่งของใดๆและบางครั้งคนบางคนไม่สามารถเข้าใจคุณค่าเหล่านั้นได้ฉันเริ่มใช้เวลาหลายชั่วโมงกับผ้าห่มและความทรงจำฉันหัวเราะเมื่อจำเรื่องราวสนุกๆกับแม่ร้องไห้เมื่อคิดถึงแม่ในวันที่ฉันต้องการกำลังใจผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้สอนฉันให้รู้จักอดทนให้รู้จักรักและให้รู้จักคุณค่าของความทรงจำพี่ชายอาจไม่เห็นค่าแต่สำหรับฉันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตฉันเริ่มเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนฟังเพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าความรักและความทรงจำบางอย่างไม่สามารถวัดด้วยเงินหรือมูลค่าได้ผ้าห่มเก่าๆสามผืนที่พี่ชายดูถูกกลับเป็นสมบัติของหัวใจของฉันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับแม่และเป็นสิ่งที่เตือนฉันให้รู้ว่าความรักแท้ไม่มีวันสูญหาย ทุกคืนก่อนนอนฉันกอดผ้าห่มและนึกถึงแม่พูดคุยกับผ้าห่มเหมือนพูดคุยกับแม่จริงๆเล่าเรื่องราวในแต่ละวันเล่าความสุขความเศร้าและความสำเร็จของฉันให้แม่ฟังผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผืนผ้าแต่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ๆและคอยปกป้องฉันเสมอฉันเริ่มเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างฉันกับพี่ชายไม่ใช่เรื่องผิดปกติมนุษย์แต่ละคนมีวิธีรับมือกับความเศร้าและความรักแตกต่างกันพี่ชายอาจปฏิเสธและเย็นชาแต่ฉันเลือกที่จะเปิดใจและรับความทรงจำเหล่านั้นผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความอบอุ่นที่แม่มอบให้ฉันและเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเข้าใจคุณค่าของความทรงจำที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว ฉันนั่งอยู่กับผ้าห่มและความทรงจำรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แม่ฝากไว้แม้ว่าพี่ชายจะไม่เห็นค่าแต่ฉันก็รู้ว่าฉันมีสมบัติที่มีค่าที่สุดในโลกอยู่ในมือผ้าห่มเก่าๆ3ผืนนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวความรักและบทเรียนชีวิตทำให้ฉันรู้ว่าความรักแท้และความทรงจำไม่สามารถถูกมองข้ามหรือทำลายได้ ฉันเริ่มเก็บผ้าห่มและโน้ตเหล่านี้อย่างเป็นระบบจัดเรียงตามความทรงจำและเหตุการณ์ในชีวิตทำให้ฉันสามารถย้อนกลับไปดูเรื่องราวในอดีตและรู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆทุกครั้งที่กอดผ้าห่มฉันไม่เพียงแค่ได้รับความอบอุ่นทางกายแต่ยังได้รับความอบอุ่นทางใจและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับชีวิตฉันเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างฉันกับพี่ชายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัวผ้าห่มเก่าๆ3ผืนทำให้ฉันรู้ว่าความรักแท้ไม่มีวันจางความทรงจำที่แม่ฝากไว้ยังคงอยู่แม้ว่าพี่ชายจะไม่เห็นค่าแต่ฉันสามารถเก็บมันไว้และเรียนรู้ที่จะรักชีวิตต่อไป ฉันนั่งอยู่กับผ้าห่มและหัวใจที่เต็มไปด้วยความคิดถึงแม่ความแตกต่างระหว่างฉันกับพี่ชายไม่ทำให้ฉันเจ็บปวดเท่ากับการสูญเสียแม่แต่ผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ๆและคอยดูแลฉันเสมอ ฉันนำผ้าห่มเก่าๆทั้ง3ผืนกลับมาที่ห้องของตัวเองวางมันบนเตียงด้วยความระมัดระวังและหายใจเข้าลึกๆมือของฉันสั่นเพราะความคิดถึงแม่ที่ยังไม่จางความรู้สึกผสมปนระหว่างความเศร้าความคิดถึงและความสงสัยว่าผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้อาจซ่อนความทรงจำบางอย่างที่แม่อยากให้ฉันค้นพบฉันเริ่มเปิดผ้าห่มผืนแรกอย่างช้าๆลูบผ้าที่บางและนุ่มเต็มไปด้วยกลิ่นอายของแม่กลิ่นที่คุ้นเคยทำให้หัวใจฉันร้อนเผาและน้ำตาเริ่มเอ่อเมื่อฉันกางผ้าห่มออกสิ่งที่ฉันเห็นทำให้ฉันใจสั่นผืนผ้าซ่อนโน้ตเล็กๆหลายแผ่นเอาไว้ฉันหยิบขึ้นมาอ่านอย่างระมัดระวังตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือแม่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยทุกตัวอักษรเหมือนแม่กำลังพูดกับฉันตรงๆผ่านผืนผ้านี้ลูกของแม่จำไว้นะความอดทนและความรักจะเป็นกำลังใจให้ลูกในทุกช่วงชีวิตฉันก้มลงอ่านโน้ตเหล่านั้นและน้ำตาก็ไหลไม่หยุดแต่ไม่ใช่แค่โน้ตเพียงอย่างเดียวผ้าห่มอีกผืนซ่อนรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวเราเอาไว้รูปถ่ายที่เก่าจนสีซีดแต่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ลึกซึ้งภาพเราหัวเราะกันในสวนหลังบ้านภาพแม่กอดฉันอย่างอ่อนโยนในคืนที่ฉันหนาวภาพพ่อแม่ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขแม้ว่าภาพเหล่านั้นจะเก่าและสึกกร่อนแต่ความรักและความอบอุ่นที่แม่ทิ้งไว้ในภาพยังคงชัดเจนฉันก้มลงมองรูปถ่ายเหล่านั้นน้ำตาไหลไม่หยุดฉันร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ร้องไห้เพราะเสียใจที่พี่ชายไม่เห็นค่าของผ้าห่มและความทรงจำเหล่านี้และร้องไห้เพราะรู้ว่าผ้าห่มทั้ง3ผืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้าเก่าๆแต่เป็นสมบัติของหัวใจเป็นสายใยที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันเก็บรักษา ฉันค่อยๆเปิดผ้าห่มผืนที่สามมันเต็มไปด้วยสิ่งของเล็กๆที่แม่ซ่อนไว้อย่างประณีตมีสมุดเล็กๆโน้ตใบเล็กๆและภาพถ่ายที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นผ้าฉันค่อยๆดึงสมุดออกมาเปิดอ่านทุกหน้ากระดาษเต็มไปด้วยข้อความที่แม่เขียนด้วยลายมือของเธอแม่เขียนถึงความฝันความคิดและคำแนะนำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและอดทนฉันนั่งอ่านข้อความนั้นน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ความรู้สึกไม่ใช่เพียงความเศร้าเท่านั้นมันเป็นความอบอุ่นที่ลึกซึ้งและชัดเจนฉันหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างแต่ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงแม่ฉันรู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆฉันรู้สึกถึงมือแม่ที่ลูบหัวฉันเสียงหัวเราะของแม่และสายตาที่อบอุ่นที่เคยมองฉันด้วยความรักผ้าห่มทั้งสามผืนไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความทรงจำเป็นบทเรียนชีวิตที่แม่มอบให้โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆทุกครั้งที่ฉันกอดผ้าห่มฉันไม่เพียงแต่ได้รับความอบอุ่นทางกายแต่ยังได้รับความอบอุ่นทางใจและความกล้าหาญในการเผชิญกับชีวิตฉันเริ่มนึกถึงอดีตเมื่อตอนเด็กๆแม่มักจะตื่นเช้ามาทำอาหารให้ฉันและพี่ชายแม่คอยดูแลทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งเรื่องการบ้านเรื่องสุขภาพและเรื่องความฝันของฉันแม่เป็นคนที่เข้มแข็งแต่ก็อบอุ่นจนใครๆก็อยากอยู่ใกล้แม้ในวันที่ฉันทำผิดพลาดแม่ก็ไม่เคยดุด่าเพียงแต่ค่อยๆสอนให้ฉันเข้าใจสิ่งที่ผิดพลาดและวิธีปรับปรุงเมื่อฉันนั่งกอดผ้าห่มและอ่านโน้ตเก่าๆฉันเริ่มจดบันทึกความทรงจำเหล่านั้นลงในสมุดเล็กๆของตัวเองเพื่อให้ลูกๆของฉันในอนาคตได้รู้จักแม่และได้เรียนรู้คุณค่าของความรักและความทรงจำผ้าห่มเก่าๆ3ผืนกลายเป็นสมบัติที่ไม่มีราคาในโลกเพราะเต็มไปด้วยเรื่องราวและบทเรียนชีวิตทุกครั้งที่ฉันเปิดผ้าห่มผิวเนื้อผ้าที่บางและเก่าอาจไม่สวยงามแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำผ้าห่มไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้าที่ห่มร่างกายแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นและความรักของแม่ที่อยู่รอบตัวฉันผ้าห่มทั้งสามผืนทำให้ฉันเรียนรู้ว่าความรักแท้จริงไม่มีวันจางไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาความยากลำบากหรือความเข้าใจผิดของใครก็ตามฉันเริ่มเห็นรายละเอียดเล็กๆในผ้าห่มที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนรอยเย็บที่แม่ซ่อมด้วยมือรอยขาดเล็กๆที่ผ่านกาลเวลาลวดลายที่ซีดจางแต่เต็มไปด้วยความทรงจำทุกสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความรักและความใส่ใจของแม่ความอบอุ่นที่แม่มอบให้ฉันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถมอบแทนได้ฉันนั่งอยู่บนเตียงกอดผ้าห่มและนึกถึงแม่น้ำตาไหลไม่หยุดแต่ความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นเพียงความเศร้ามันเป็นความอบอุ่นความปลอดภัยและความรักที่แม่ฝากเอาไว้ให้ฉันผ้าห่มเก่าๆ3ผืนทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่กับฉันแม้ว่าแม่จะจากไปแล้วฉันเริ่มเข้าใจว่าความทรงจำที่แม่ฝากไว้ในผ้าห่มไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวในอดีตแต่เป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้ฉันใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและอดทนผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เตือนฉันให้รู้ว่าความรักแท้ไม่มีวันสูญหายและบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเก่าและไร้ค่าในสายตาคนอื่นอาจเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราฉันเล่าเรื่องราวของผ้าห่มให้เพื่อนฟังเพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าความรักและความทรงจำบางอย่างไม่สามารถวัดด้วยเงินหรือมูลค่าได้ผ้าห่มเก่าๆ3ผืนที่พี่ชายดูถูกกลายเป็นสมบัติของหัวใจของฉันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับแม่และเป็นสิ่งที่เตือนฉันให้รู้ว่าความรักแท้และความทรงจำไม่สามารถถูกมองข้ามทุกคืนก่อนนอนฉันกอดผ้าห่มและนึกถึงแม่พูดคุยกับผ้าห่มเหมือนพูดกับแม่จริงๆเล่าเรื่องราวในแต่ละวันเล่าความสุขความเศร้าและความสำเร็จของฉันให้แม่ฟังผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผืนผ้าแต่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ๆและคอยปกป้องฉันเสมอ ฉันเริ่มจัดผ้าห่มทั้ง3ผืนใหม่ทำความสะอาดและพับมันอย่างระมัดระวังมือของฉันสัมผัสรอยเย็บและลวดลายที่แม่เคยดูแลอย่างพิถีพิถันทุกครั้งที่ฉันกอดผ้าห่มฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นความรักและความอดทนของแม่ผ้าห่มไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แม่มอบให้และเป็นบทเรียนที่ทำให้ฉันเข้าใจถึงคุณค่าของความทรงจำฉันเริ่มสังเกตว่าผ้าห่มแต่ละผืนมีเรื่องราวที่แตกต่างกันผืนแรกเต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กและความอบอุ่นจากแม่ผืนที่สองเป็นผ้าห่มของแม่เองทุกครั้งที่ฉันกอดผืนนี้ฉันรู้สึกถึงมือของแม่ที่เคยลูบหัวฉันและความรักที่แม่มอบให้โดยไม่ต้องพูดอะไรผืนที่สามเป็นผ้าห่มที่ซ่อนโน้ตและรูปถ่ายเก่าๆไว้เป็นเหมือนสมบัติที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันค้นพบเองฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่านโน้ตเหล่านั้นและดูรูปถ่ายเก่าๆฉันหัวเราะไปบ้างร้องไห้ไปบ้างแต่ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงแม่ความเศร้าไม่ใช่สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกแต่เป็นความอบอุ่นและความสบายใจที่เกิดจากการได้กลับไปสัมผัสความทรงจำเหล่านั้นฉันกอดผ้าห่มทั้งสามผืนไว้แน่นๆรู้สึกถึงความรักที่แม่มอบให้และสายใยที่เชื่อมหัวใจฉันกับแม่แม้แม่จะจากไปแล้วแต่ผ้าห่มเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่กับฉันในทุกคืนที่หนาวและทุกครั้งที่ฉันต้องการความอบอุ่น ฉันนั่งอยู่บนเตียงกอดผ้าห่มเก่าๆทั้งสามผืนเอาไว้แน่นๆรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่ในเนื้อผ้ามันไม่ใช่ความอบอุ่นทางกายเพียงอย่างเดียวแต่เป็นความอบอุ่นของหัวใจเป็นความรักที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันแม้แม่จะจากไปแล้วก็ตามมือของฉันสั่นเมื่อฉันค่อยๆเปิดผ้าห่มผืนที่ซ่อนโน้ตและรูปถ่ายเก่าๆเอาไว้น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดฉันไม่สามารถกักเก็บความรู้สึกเหล่า
นี้ได้อีกต่อไป
โน้ตแต่ละแผ่นเต็มไปด้วยลายมือแม่ที่คุ้นเคยตัวอักษรเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักและคำแนะนำแม่เขียนถึงความอดทนความเข้มแข็งและความรักที่เราควรมีต่อชีวิตและคนรอบข้างทุกตัวอักษรเหมือนแม่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าฉันก้มหน้าลงอ่านข้อความเหล่านั้นและน้ำตาก็ไหลเป็นสายฉันร้องไห้หนักมากจนร่างกายสั่นสะท้านรู้สึกถึงความสูญเสียความคิดถึงและความรักที่ไม่
มีวันสิ้นสุด
เมื่อฉันเปิดผ้าห่มอีกผืนฉันพบรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวเราภาพเราเล่นกันในสวนหลังบ้านภาพแม่อุ้มฉันตอนฉันยังเด็กภาพพ่อแม่ยิ้มให้กันแม้ว่าภาพเหล่านั้นจะซีดและเก่าแต่ความทรงจำที่แม่ทิ้งไว้ชัดเจนและอบอุ่นมากกว่าคำพูดใดๆฉันก้มลงดูรูปเหล่านั้นน้ำตาไหลไม่หยุดฉันร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ร้องไห้เพราะรู้ว่าพี่ชายไม่เห็นค่าของความทรงจำเหล่านี้และร้องไห้เพราะความรักของแม่ยังคงอยู่ในทุกผืนผ้าที่ฉันกอดฉันเริ่มระลึกถึงความทรงจำเล็กๆน้อยๆที่แม่เคยสร้างให้ฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่ตื่นเช้ามาทำอาหารให้ฉันและพี่ชายแม่คอยดูแลทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งเรื่องการบ้านเรื่องสุขภาพและเรื่องความฝันของฉันแม่เป็นคนที่เข้มแข็งแต่ก็อ่อนโยนจนฉันรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ฉันกอดผ้าห่มแน่นขึ้นความรู้สึกคิดถึงแม่ผสมกับความเศร้าและความสำนึกในใจมันเหมือนคลื่นความรู้สึกซัดเข้ามาอย่างแรงน้ำตาของฉันไหลไม่หยุดและความเจ็บปวดในหัวใจเหมือนถูกขย้ำฉันร้องไห้หนักๆจนร่างกายอ่อนแรงแต่ไม่เคยรู้สึกว่าต้องหยุดเพราะน้ำตาเหล่านี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจฉันปลดปล่อยจากความเศร้าอัดอั้นผ้าห่มแต่ละผืนเต็มไปด้วยความทรงจำและความรักผืนแรกเต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กความอบอุ่นจากแม่และความสุขที่ฉันเคยได้รับผืนที่สองเป็นผ้าห่มของแม่เองทุกครั้งที่ฉันกอดผืนนี้ฉันรู้สึกถึงมือแม่ที่ลูบหัวฉันและสายตาที่อบอุ่นของเธอผืนที่สามซ่อนโน้ตและรูปถ่ายเก่าๆไว้เป็นเหมือนสมบัติที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันค้นพบและเก็บรักษา ฉันนั่งกับผ้าห่มและน้ำตาที่ไหลไม่หยุดเหมือนหัวใจของฉันกำลังถูกเยียวยาไปพร้อมๆกับความเจ็บปวดการกอดผ้าห่มและการอ่านโน้ตทำให้ฉันรับรู้ได้ว่าความรักของแม่ยังอยู่แม้แม่จะจากไปแล้วแต่ความอบอุ่นและคำสอนของแม่ยังคงอยู่รอบตัวฉันทุกครั้งที่ฉันร้องไห้ฉันก็รู้สึกถึงความเข้มแข็งที่แม่มอบให้ฉันเริ่มย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาแม่อยู่เคียงข้างฉันทุกครั้งที่ฉันเจ็บปวดแม่ให้กำลังใจเมื่อฉันล้มเหลวแม่เป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดเมื่อฉันต้องการใครสักคนที่จะเข้าใจฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งฉันทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแต่แม่ไม่ได้ดุด่าหรือโกรธแม่ค่อยๆสอนฉันให้เข้าใจและแก้ไขผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ทำให้ฉันนึกถึงความรักและความอดทนของแม่และทำให้ฉันร้องไห้หนักขึ้นเพราะความคิดถึงฉันเริ่มอ่านโน้ตอีกครั้งหน้ากระดาษแต่ละหน้าเต็มไปด้วยคำพูดอบอุ่นของแม่แม่เขียนถึงความฝันความหวังและความเข้มแข็งที่จะช่วยให้ฉันเผชิญกับทุกอุปสรรคแม่เขียนเตือนให้ฉันไม่ท้อถอยแม้ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายแรงหรือความสูญเสียใดๆก็ตามทุกคำพูดเหมือนแม่กอดฉันไว้และกระซิบให้กำลังใจ เมื่อฉันเปิดผ้าห่มผืนสุดท้ายฉันพบสมุดเล็กๆที่แม่เขียนเรื่องราวชีวิตของเธอมันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทรงจำความสุขความเศร้าและบทเรียนชีวิตที่แม่อยากให้ฉันเรียนรู้ฉันก้มลงอ่านทุกคำน้ำตาไหลไม่หยุดฉันหัวเราะเบาๆกับความทรงจำสนุกๆและร้องไห้หนักๆกับความเศร้าและความรักที่แม่ทิ้งไว้ความเจ็บปวดและความอบอุ่นปะปนกันในหัวใจฉันรู้สึกเหมือนถูกล้างหัวใจให้สะอาดความรักของแม่และความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในผ้าห่มทำให้ฉันเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เพียงความเศร้าและความสูญเสียแต่ยังเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและบทเรียนที่สอนให้เราเข้มแข็งฉันเริ่มกอดผ้าห่มทั้งสามผืนแน่นขึ้นน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความเศร้าเพียงอย่างเดียวมันเป็นความอบอุ่นความปลอดภัยและความรักที่แม่ฝากไว้ผ้าห่มเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าแม่ยังอยู่กับฉันแม้ว่าแม่จะจากไปแล้วก็ตามฉันนั่งอยู่บนเตียงกอดผ้าห่มและพูดคุยกับแม่เหมือนแม่ยังอยู่ตรงหน้าฉันเล่าเรื่องราวในแต่ละวันความสุขความเศร้าความสำเร็จและความล้มเหลวให้แม่ฟังผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้าแต่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสัญลักษณ์ของความรักและสายใยที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันเริ่มจัดผ้าห่มทั้งสามผืนใหม่ทำความสะอาดและพับมันอย่างระมัดระวังทุกครั้งที่ฉันกอดผ้าห่มฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักของแม่ผ้าห่มไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของแต่เป็นบทเรียนชีวิตและแรงบันดาลใจให้ฉันเข้มแข็ง ฉันสังเกตว่าผ้าห่มแต่ละผืนมีเรื่องราวของตัวเองผืนแรกเต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กความอบอุ่นจากแม่และความสุขที่ฉันเคยได้รับผืนที่สองเป็นผ้าห่มของแม่เองทุกครั้งที่ฉันกอดผืนนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงมือแม่ที่ลูบหัวฉันและสายตาที่อบอุ่นของเธอผืนที่สามซ่อนโน้ตและรูปถ่ายเก่าๆไว้เป็นสมบัติที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันค้นพบเอง ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่านโน้ตดูรูปถ่ายและจดบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความเศร้าและความอบอุ่นทำให้หัวใจฉันเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงแม่ทุกครั้งที่ฉันกอดผ้าห่มฉันรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่แม่ทิ้งไว้ให้ ฉันเริ่มเข้าใจว่าความรักและความทรงจำของแม่ไม่สามารถถูกวัดด้วยเงินหรือมูลค่าได้ผ้าห่มเก่าๆ3ผืนที่พี่ชายมองข้ามกลายเป็นสมบัติของหัวใจฉันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับแม่และเป็นสิ่งที่เตือนฉันให้รู้ว่าความรักแท้และความทรงจำไม่สามารถถูกมองข้ามทุกคืนก่อนนอนฉันกอดผ้าห่มและนึกถึงแม่พูดคุยกับผ้าห่มเหมือนพูดคุยกับแม่จริงๆเล่าเรื่องราวในแต่ละวันความสุขความเศร้าและความสำเร็จของฉันให้แม่ฟังผ้าห่มเก่าๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผืนผ้าแต่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสัญลักษณ์ของความรักและสายใยที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันรู้สึกว่าผ้าห่มทั้ง3ผืนไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักความทรงจำและบทเรียนชีวิตที่แม่มอบให้ความรักของแม่และความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในผ้าห่มทำให้ฉันเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นแม้ว่าจะมีความเจ็บปวดและความสูญเสียแต่ความรักแท้ยังคงอยู่รอบตัวฉัน